Two sides ready to give it their all in what promises to be ninety minutes of end-to-end football. Stay with us for every kick of the ball.
บักได้บ่หยอดเหรียญละมึงเจอกูแน่ละ บ่ขาดสายตาหรอกจาน <laughs> หยอดอยู่ค่ะเออโอเคดีมาก
ยู ซี แอล นัดที่หกนะครับอ่าระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะ อาร์ บี ไลซิ่ง เหมือนบ่ครับเออบ่แน่ใจนะครับอ่าประมาณนี้แหละครับ ซื้อภาษาอังกฤษแล้วเธอก็อ่านบ่ถูกนะครับเนาะเป็นรูปแบบการแข่งขันเก็บคะแนนแบบใหม่นะครับแมนยูของเฮาก็อยู่ที่หนึ่งอะไรไป <laughs> บ่ว่าสิเป็นในส่วนของ ยู ซี แอล หรือพรีเมียร์ลีกเท่ากับอยู่ที่หนึ่ง <laughs> เพราะนี่มีพี่ลีโอเนลเมสซี่กับพี่โดนะครับ <laughs> ในส่วนนี้คือทีมของทางเพื่อนนะครับ อาร์ บี เพื่อนนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นน้องๆนะครับที่จูงแขนออกมานะครับ <laughs> หน้าตาก็ซ้ำๆกันนี่ละ <laughs> เออคือเก่าเบิร์ดเกมใดก็มีแต่นี่แหละซุ้มนี่ละ ผมก็จำนาได้เกือบแต่ว่าบ่รู้จักชื่อจับตาเบิ้งสองพนมรูปงามวังยานี่นะครับที่เด็ดของทีมเพิ่นนะครับเนาะ ของเขาก็มีพี่โดนำทีมครับผมนี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของเขานะครับเป็นตัวจริงในเกมนี้แต่ว่าเป็นทีมชุดสำรองมาเท่าไปนะครับอ่า เอาลงมาลบว่ามาอันวัดคมจักหน่อยกับทาง อาร์ บี เพิ่นนะครับในศึก ยู ซี แอล นัดที่หกนะครับเนาะตามสถิติแล้วนี่เฮายังเป็นทีมที่ไล่พ่ายนะครับใน ยู ซี แอล นะ <laughs> แต่ว่าเกมนี้ต้องมาลุ้นกันว่าสิสู้ได้วะนะครับ <laughs> นี่บัสโตนี่ครับนี่เซนเตอร์ตัวใหม่นี่พ่อหนุ่มรูปหล่อจาก อาร์ บี ไลซิกนะครับกลับมาพากให้ผมได้แล้วเฮ้ยโอ้ยเสียดาย มันบ่ติดเคิร์ฟติดโค้งบ่ได้เด็กกูดอก เฮ้ยเจาะยากแท้เนาะ เฮ้ย เริ่มใจบ่ดีขึ้นหน้าตาแล้วเด้อ ติดโค้งหลายโพดมาเดี๋ยวรอบเนี่ยออกซ้ำ
ปัดออกหน้าตาเสยเลยวะโอ้ยกูยอมพี่เด เดี๋ยวย้อนเข้าไปไหมเพื่อน
เรียบร้อยเอาจนได้บอกแล้วอย่าให้รอโมโหครับ <laughs> จุดยอดเพื่อนอาพอรูปรอจัดอีกแล้ว <laughs> เอาเรื่องเป็นไง นับหนึ่งครับ <laughs> นำแล้ววะ เป็นไง
นี่ผม วิกตอร์เจอคาเลสครับบอกให้มาซื้อผมก็ไม่มาซื้อดิต้องให้ผมได้ย้ายไปอยู่อาร์เซนอลนะเฮ้ย
ใบเหลืองพอหนุ่มผมยาวเปียอะไร <laughs> จานจานก็บางครับอืมสไตล์เดียวกันเฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยเอ้ยอย่าพอมายงหูบอกว่ากูอินดี้ เบื้องภาพซ่ามึงเสียเขายกล้อคุณบอเทสเฮ้ย
โอ้ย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 เสียดายเนี่ย
โอกาสโอกาสโอกาสมาถึงแต่หลุดมือ้
โอ ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ
ฝ่าวโยนมาเร็วๆรู้สึกว่าพายุจะโหมกระนำแล้วอ้าวมายังตัดกูอีกบักนี่
ปาโถระดับพี่โดแหม่โอ้โหลูกนี่ปาเสียดายครับ
Second half really have a go.
มันของขาของแข็งเว้ยลุมมาเล่นไปบอกกองหลังไอ้เฮาเนี่ยเห็นบ้าให้กันสกัดเนี่ยครับได้แล้วครับเดี๋ยวจัดเลยครับบอสเออไปไปบอกนะเออครับผม
เฮ้ยว่าจะดีใจถ้าหน้ากากซะหน่อย ไม่ได้เลย
กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกครับผม
No, it's not, but it's far from panic station.
สิว่าผ่านเท่าง่ายๆได้ยังไงระดับเลโน่แล้วนี่
Performance in the second forty-five.
หยอดเหรียญทุกคนครับหัวหน้าบ่ไม่พลาดสายตาครับเยี่ยมมาก คือเป็นหน้าตารอบ่พ่อทำเขาวะ คือจบบ่ได้จักเทื่อเลยเหรอจอป่านนี้กูยังสั่นออกอยู่ว้ายมาหุนหวยเจ้าของเนี่ยเนาะ เอาอีกแล้วที่ปล่อยกูเกิดได้กับว่าได้ ยังมาของค้าของแข็งอยู่เนาะพ่อเอ้ยคือพากันปล่อยมาดูแถเนาะบัดไดเนาะกูสิถืออีกเนาะเกือบกะสิเฮีย
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวครับ เอาตัวจริงลงมาสำรองออกไป รอดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
ลูกสัตว์ตุดดังสายฟ้าแลบครับไม่มีใครทันหรอกครับผมยูคเลสครับนี่จะเฝ้าเดี๋ยวขอดีใจท้ามือประสานกันเป็นหน้ากากก่อนอย่ามาต้องประสานกอดก่อนเพื่อนโอ้โห สุดยอด ปาดไม่ต้องจับอย่างสูงอย่างใครเขาโอ้ยโดนสองจนได้ มันสู่บ่ได้อีหลีบ่เกมนี้ไหมครับ อุตส่าห์เอาบอลลงแบบอย่างเท่โอ้ยสกัดกูเสย เตรียมโตนะเดี๋ยวจะโค้งใส่หัวเลยนะเพื่อน
เพิ่งเห็นกล้องเพิ่งจับมาไม่ทำไมผมส่งผมลงมาช้าจังเลยโค้ชอะไม่เอาผมลงมาตั้งแต่ครึ่งแรกอะผมรูปหล่อเบนจามินเชสโก้นะครับ
แฮนด์บอลแฮนด์บอลจุดโทษมาครับจันบ่บ่แม่นจุดโทษตรงนี้เนาะตั้งลงบุเนาะอย่าเกินเส้นเขาเด้อครับจันครับผมเดี๋ยวนับเก้าก่อนสามสี่ถอยไปถอยถอยถอยบ่ถอยดิเขกเข้านะว่าเจอจ้าเอาอย่าเกินเส้นนะน้องครับจันครับผม กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนยูแพ้ใน UCL ครับ อาร์ บี ไลซิกไปสองประตูต่อศูนย์ครับผม เรียบร้อยดี ด้วยฟอร์มเทพของพ่อหนุ่มนะครับ พ่อหนุ่มคนนี้วิกตอร์โยคาเลสนะครับ โอ้ยอยากได้ดิ ใหญ่ไปเซนอนจ้อยนะครับอืม
เฮ้ยเซ็งเด้อเซ็งเด้อแพ้เสยเฮ้ยบ่เป็นหยังเอาไม้เกมนะ
เป็นยังไงไปแมนยูคือบ่แปรเซนอนค่ะ
อ๋อพี่สาวถามผิดครับทำไมต้องไปเซนอนไม่ไปแมนยูใช่ไหม
โอ้แมนค่ะว่าขอโทษค่ะ โอ้แต่กระผมติดประมาทเกินไปหรือเปล่าเนาะส่งโตสำรองลงไปเจอกับอาบียาเฮ็ดนาจังซี่ครับไปยังไม่ยังมีอาการจังซี่ครับ
มาตรฐานของทีมเป็นสิ่งสำคัญครับให้ผมเว้าซื่อๆนะครับอืมเว้าละหุนหวยครับ
โอ้จังซี่เป็นโทษแต่นักเตะบอกว่าโทษเจ้าของว่าที่ส่งตัวสำรองลงไปนะครับผม
บ่ว่าตัวจริงหรือตัวสำรองมาตรฐานมันซ้ำกันเพราะฉะนั้นผมก็ขายทีมเบิร์แล้วครับเว้าซื่อซะ
อ่าสำนี่แหละครับส่งหัวร้อนผม
ครับผมมีอย่างที่ซอยบ่
บ่มีแล้วครับโอเค
กระป๋องสีฟ้าตกเป็นของพ่อหนุ่มเยอคาเลสนะครับสุดยอด